สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับแบงค์แทรกเตอร์ 4 ล้อซิ่ง วันนี้ก็จะมารีวิวเจ้าตัวสไลด์ดินนะครับ ของรุ่น L ตั้งแต่ L 34 ถึงรุ่น L 50 นะครับ ใส่ได้หมด วันนี้ก็จะมารีวิว 1 ตัวนะครับ เพิ่งจะทำไปนะครับ เป็นตัวสไลด์ดินความยาวจะอยู่ที่ 34 เซนติเมตรครับ จาก center หน้าถึง center หลังนะครับ แล้วก็ รูสลัก จะ สั้นกว่านิดนึงนะครับ ตัวรูสลักจะสั้นกว่านิดนึงของตัวบูทนะครับบูทจะสั้นกว่านิดนึง เป็นของรุ่น L47 นะครับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ ทัก มาติดต่อสอบถามได้นะครับ เรื่องราคา ครับผม ส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ครับตัวนี้ก็จะใส่รุ่น L47 ได้ เดี๋ยวจะพาไปดูนะครับว่า มันจะใส่ รุ่น L47 ได้หรือเปล่านะครับ ครับตัวนี้ครับเป็นตัวสไลด์ดินนะครับของรุ่น L นะครับ ตัวนี้จะความยาวจาก center นี้นะครับ ถึง center บูชหลังนะครับ จะอยู่ที่ 34 เซนนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 800 นะครับ ไม่มีสลักให้นะครับ จัดส่งเก็บเงินปลายทางได้ ครับผม จะโอนก็ได้นะครับ เก็บเงินปลายทางได้ครับ ตัวนี้ขายที่ 800 บาท พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจใส่รุ่น L17 34 ทรงกำลังสวยเลยนะครับ ดูครับ นี่ครับ ทรงกำลังสวยเลย พี่ๆเพื่อนคนไหนสนใจนะครับ ติดต่อสอบถามได้ราคา เป็นกันเองครับ อยากให้พี่ๆเพื่อนเอาไปลองใช้กันดูใครยังไม่มีใช้ก็ลอง สั่ง ไปใช้งานดูนะครับใช้งานดีนะครับ จะใช้เกต ไหลทางนะครับ ดินไหลทาง ที่คอนกรีตเทใหม่นะครับเขาจะถมไหลทางก็ มีรถ6ล้อไปดั้มดินเสร็จปุ๊บแล้วก็ ไปดัน ลงไหลทางง่ายๆนะครับแป๊บเดียวเสร็จ ถ้างานเหมานี่แป๊บเดียวเสร็จเลยนะครับ ทำงานไวกว่า ที่เราไม่ได้ใส่นะครับไม่ใส่ก็จะช้าหน่อยเกต แต่นี่เกตรอบเดียวลงหมดเลยนะครับลงไหลทางหมดเลย ครับผม ประโยชน์ก็จะใช้ได้เยอะได้หลายรูปแบบนะครับจะ เปิดหน้าถนนใหม่จาก บนที่ มีเขานะครับ ตรงที่ จะทำถนนเลาะ ไปตามเขาไปตาม ขอบเขานะครับ ตัวนี้ ก็สไลด์ได้นะครับ ง่ายโดยไม่ต้อง เพราะว่าจะสไลด์ออกไปฝั่ง ขวานะครับ สมมุติว่าเราจะ เลาะฝั่งขวาของ เขานะครับ ก็ ใส่ฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อจะให้มันสไลด์ออกไปฝั่งขวา ครับผมใช้งานง่ายนะครับ ก็ลองสั่งไปใช้งานกันดูนะครับ ว่าพี่ๆเพื่อนๆจะเอาไปใช้กับ งานอะไร เกรดหินคุก หรือว่า ดันลูกรังนะครับ ที่เอามาลาดบนถนน เกรดง่ายนะครับ เรียบ เหมือนรถเกรดเดอร์เลยนะครับ ครับผม พี่ๆเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้พี่ๆเพื่อนๆที่ต้องการ เอาไปใช้งานจริงนะครับ ก็ กดแชร์ให้เขา มา ดูเป็นแนวทางได้นะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผมครับ สวัสดีครับ